สวัสดีครับทุกคนผมโดจากช่องดู Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว buff skill พายุทราย 3 วันนะ เนี่ยนะครับความสามารถของ buff skill พายุทราย 3 วันนะ เมื่อตกพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้างเนี่ยก็จะมีโอกาส 60 เปอร์ สร้างเอฟเฟกต์โซ่ตรวน แล้วก็เลือกพื้นที่แล้วก็สร้างเอฟเฟกต์พายุทรายนะครับ ความสามารถมันคล้ายกับขว้างโซ่ตรวน แล้วก็บังคับย้ายของฮารยองนั่นเองนะครับ ผมเนี่ยมี S อยู่1อันนะ เดี๋ยวผมจะไป ทำก่อนนะ ผมจะใช้ลูกอมดาวสุ่มก่อนนะ 10,000 นะครับ โชะได้ A บวกมา3เดี๋ยวขอไปเช็คก่อนนะ ว่ามันขาดเท่าไหร่นะครับ รับปั๊บ รับปั๊บ เหมือนจะขาด S 1อันปะ เหมือนจะขาด S 1อันนะ มันใช้4อันนะครับเนี่ย S 100,000นะ เดี๋ยวผมจะใช้เพชรสุ่มนะ สัก500 <laughs> น่าจะได้แล้วมั้ง ฟับ S เลยลูก โอ้ย S ไม่มานะ แต่ได้ A บวก2อัน น่าจะครบละ ฟับ รับก่อนนะ ฟับ รับ A บวกด้วย โชว์ buff skill มายังนั่งนี่มาแล้วนะครับ มาแล้ว รับไปนะ buff skill พายุทราย3วันนะครับ ฟับ ยืนยัน เรามาเช็คตรงนี้ครับ นี่นะ ตรงคลับ buff ที่ใช้ปัจจุบันนะครับ จึ๊กเข้าไป นี่มีป้องกันคะแนน มี buff 100 เพชร buff ทอง buff ลูกอมดาว แล้วก็นี่นะ buff พายุทราย3วันนะครับ เมื่อตกพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้างก็จะมีโอกาส 60 เปอร์ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวน จากนั้นก็เลือกพื้นที่แล้วก็ ใช้เอฟเฟกต์พายุทรายนะครับ ผมเนี่ยจะเล่นกับตำนานผีเสื้อสมุทรนะ เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับ หมวกไทเทเนียมโจมตี รองเท้ากักขังยูนิคอร์น เกาะลอยฟ้าหลุมดำ แล้วก็บัตรเชิญราชาที่ถูกเนรเทศปะเราไปดูกันในเกมนะครับผม มา เจอกับ
มาดูกัน
ยำล่านะ
เล่นก่อน
ยำล่า
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ว้าว ยังโหดเลยยำลา ใส่
สร้างเมืองใหญ่
โล่พิทักษ์ราชาถูกเนเทศมาด้วย สร้างสเปรย์นะครับ สร้างสเปรย์ ฟาบ ถอยกลับหลังไปก่อน วาร์ปดีไหม ยังไม่วาร์ปแล้วกัน <laughs> ขึ้นย้ายไปในแถว ฟับ สเปรย์มานะครับสเปรย์มา ปั๊บ เก็บเบิ้ลไว้ก่อนนะเอาไว้เล่น turn ที่2นะครับ ฟับ กับดักวางไปมุมไปที่พิเศษเอาหลุมดำวาง ฟับวาบนะครับวาบไปในแถว โชะ เอาหลุมดำวางยังไม่ตกพื้นที่ของตัวเองนะ ยังไม่ได้ตกพื้นที่ของตัวเองเลย วาบดีไหมไม่วาบโชะ เอาหลุมดำวาง ไปมุมหรือไปที่พิเศษ โชะเด้งดึง เมิดนี่บัฟโซ่ตวนมาแล้วทุกคน เอาหลุมดำวาง กับดักวาง บังคับย้ายนะครับบังคับย้ายเนี่ยสร้างพายุทรายนะฟับ ฟับ
สามารถเลือกอาคารที่จะ
เมิด
merge ได้
เอาหลุมดำวาง วางในดินหน้า วางแถวนี้ละกัน ตอนเนี้ยเนเทศของยอมลาหมดแล้วนะ ดูดหน้าหลัง3ช่องยอมลา หอไปสร้างแลนด์มาร์กไหมไม่ไปนะครับ ยังไงเพื่อน
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ฟับ ง่ายหลุมดำวาง เขาไม่มีกันบิ๊กเนาะเดี๋ยวเราจบบิ๊กเลย <laughs> ว้าว หอกระจายนะยอมลา มากันไหมเนี่ยไม่กันเราจบบิ๊กนะ เบิ้ล2ไปนะครับ วาบไหม ยังไงคิดหนักนะยอมลาวาบนะถูกเนเทศไปนะครับแต่ว่าเขาเอาหลุมดำไปวางก่อล้างเขาก็ไปต่อได้หอไปสร้างแลนด์มาร์ค เนเทศอ้าวไม่มีหลุมดำนะล่วงเลยทีนี้ <laughs> ถอยสีได้ไหม ถอยได้นะเมื่อกี้เก็บเบิ้ลไว้อยู่นะครับ โชะไปมุมไปดิฟเซนหรือเปล่าไปนะครับเอากับดักวางโดคปี้เขาติดด้วยนะ จากนั้นนะครับเราก็จบลายไปเลย <laughs> เราไม่กว้างตัวแล้ว มับ
สร้างแลนด์มาร์ค ฉันคือสุดยอดนักลง
มา เจอกะยอมล่านะครับจะได้9 win ไหมนะ ทำไมคุ้นๆจังเลย
ได้ขอลูกเต๋า
คนเดิมปะเนี่ย เหมือนจะคนเดิมนะครับผม สเปรย์ไม่มาเอ้าสเปรย์ไม่มานะ เบิ้ลลูกเบิ้ลทำไมเบิ้ลนี่กรี๊ดเลยนะเนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งวาร์ปอย่าเพิ่งวาร์ป เคลื่อนย้ายไปในแถว ฟาบสเปรย์มาสเปรย์มาสเปรย์มา เบิ้ลไหมเนี่ยไม่เบิ้ลนะครับไม่เบิ้ลนะ วาบ โช กับดักวางไปมุมไปที่พิเศษไหมอ้าวไม่ไปนะครับไม่ไปหลุมดำวางวางวาง <laughs> วางก็ไปรัวๆ เฮ้ยอันตรายจะมาเยือนเราแล้ว สร้างแลนด์มาร์คแรกเตือนด้วยใบแดงนะจากความสามารถของผีเสื้อสมุทรนะครับ อ้าว หอไปสร้างแลนด์มาร์คที่2โดนขังคุกเลย ขึ้นย้ายไปแถว โช กับดักวาง ไปมุมไปนิวเศษไหมไม่ไปนะครับ เบิ้ลไปก่อนเบิ้ลไปก่อน ฟับไปมุมไปนิวเศษไหมไม่ไปนะครับ หลุมดำวาง หลุมดำวางหลุมดำวางเดินหน้าถอยหลังอยู่นะ ฟับ วาบโช โอ้โห <laughs> งามไส้ ตัดการ์ดไม่เอาตัดการ์ดนะโชคดีที่ตัดการ์ด เกือบไปแล้ว <laughs> จบลายนี้ไม่ได้นะ ยังไงอ้าวเต๋าแตกนะยกเว้นข้ามทางไปตัดเมืองนะครับ ตังพอตัดไหมเนี่ย ตังพอตัดไหมตังพอตัดด้วย สงสัยต้องล้มละตาเนี้ย ไป ลายแรกนะ เราจะตามไปล้มเขายังไงดี เรามีโซ่ตรวนอยู่เนาะ ฟับ โอ้ยไม่เบิ้ล ฟับ
สามารถเลือก
โซ่ตรวนมาไหมไปมุมไปที่พิเศษหรือเปล่าไปนะครับเมิดก่อนเมิดก่อนเชิญนะครับเชิญเอ้าหมวกหลุดมับเข้าไปหนึ่งหล้มละลายเลย ว้า <laughs> ได้9วินเฉยเลยทุกคน เราลองเอามาเล่นห้องธรรมดาดูนะเจอกับไนกี้เลยทุกคน
เย้ได้เล่นเป็น
ไนกี้ โหยังโหดเลย ยังเอาเลยนะครับไนกี้ เจ็ดเค เฮ้ยไนกี้ไนกี้ ว้าวมี buff ปะเนี่ย ขอดูก่อนนะ ไม่มี buff นะครับไม่มี buff สร้างสเปรย์ มา
12
วับ โชะ กับดักวางไปมุมไปที่พิเศษหลุมดำวาง เคลื่อนย้ายไปในแถว โชะ หลุมดำวาง ไม่มีอะไรไม่เดินหน้าถอยหลังนะเบิร์นได้ไหมเนี่ยเบิร์นได้นะครับเบิร์นได้ ไปแถว โชะ ไปมุมไปที่พิเศษไม่มีการวิกใช่ไหม ไม่มีการวิกเอ็มเมื่อกี้เหมือนโดกปี้เขาจะผุดแต่ว่าถูกยกเลิกไปนะครับ ปั๊บ เคลื่อนย้ายไปในแถว โชะ โอ้จบวิกได้เลยนะเนี่ยถ้าเกิดเดินหน้าถอยหลังออกนี่เดินหน้าถอยหลังออกนี่จบวิกเลยนะครับแต่ผมจะไม่จบนะผมจะรอเล่นเอฟเฟกต์โซ่ตรวนนะครับ บานสเปรย์ไป ปั๊บ ไปแดงฉัน โชะ กับดักว่าง หลุมดำว่างไปมุมไปนี่พิเศษปรับตังก่อน ไปแดงฉัน ปั๊บ บัฟโซ่ตวนมานะครับ โซ่ตวนมาแต่ว่าเขานี่อยู่นะ เขามีปกป้องอยู่ ใครๆก็เป็นฮารยองได้ <laughs> ป่าด่าไปแล้วนะไนกี้บอกจะเอาไงกับกูวะ เอ้าเต๋าแตก ฆ่าตัวตายเลยทุกคน โอ้ย <laughs> ยังไม่ทันโชว์ล้มเลยเขาฆ่าตัวตายเองนะ
ฉันคือสุดยอดนักลง
ผมจะลองเอาไนกี้มาเล่นบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าถ้าไนกี้มี buff โซ่ตรวนมันจะเป็นยังไงนะครับนี่นะ buff นะเซตจะเล่นก็มีนะครับหมวกดิชาร์จไทเทเนียม รองเท้ากักขังยูนิคอร์น เกาะลอยฟ้าหลุมดำและก็โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนรเทศหรือจะใส่บัตรเชิญราชาที่ถูกเนรเทศก็ได้นะแต่ผมเนี่ยต้องการการทาสีนะผมก็เลยใส่จีนี้ปะเราไปดูกันในเกมนะครับผม มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
Evil Immortal มีเมียนนะโอ้โห ยังโหดเลยทุกคนใส่บัตรเชิญมาด้วยนะมีเมียนไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา <laughs> บาดาบโชะ โดนกระปี้ติดเลยว้าว ฟับ ไปแดงฉัน ฟับ กับดักมา บาดาบโชะ ตรงกระปี้ติดไหมไม่ติดนะ หลุมดำวาง โชะกับดักวาง เบิร์นไปก่อนเบิร์นไปก่อน
12
ฟับวาบนะครับวาบ โชะ กับดักวาง เอา เดี๋ยวนะเอาหลุมดำวาง บาดาบ โชะโดนกระปี้ไม่ติดนะ เอาหลุมดำวาง กับดักว่าง ไปมุมไปที่พิเศษ เคลื่อนย้ายไปในแถว โชว์ สร้างสามเลยดีกว่าปั๊บ ฮะไม่เดินหน้าถอยหลัง ไม่เดินหน้าถอยหลัง สร้างสามไปเลยฮะไม่เดินหน้าถอยหลังแล้ว <laughs> ก่อลอยฟ้าไม่เดินหน้าถอยหลังนะ ไปแดงฉัน ฟับ กับดักวาง โชว์เอาหลุมดำวาง ป่าดาบโชว์ ไปมุมไปที่พิเศษไหมอ้าวงานจะเข้าแล้ว อ้าวไปนี่ไปนะครับไป แดงของฉัน ฟับ ดำวาง ป่าดาบโชว์ อย่างน้อยก็กันลายนี้ไว้ก่อน ไม่ให้มีเมียนมัน <laughs> มาขังคุกเรา นาฬิกาขึ้นนะ ยังไง Immortal มิเมียนพร้อมเชิญแล้ววันนี้
12
กลับเมืองเปล่ากลับเมืองนะครับมับ แปลงร่างนะ แต่เชิญไม่ได้นะครับแต่เชิญไม่ได้ ว่าติดเอฟเฟกต์เราอยู่
12
ว่าไหม ไงจ้าไงจ้า ไม่ warp นะยังไม่ warp ยังไม่ warp ยังไม่ warp warp ไหม ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยไม่ warp นะครับไม่ warp ปาดาบไหนลองปาดาบทีนี้มับทีนึง ติดหมวกนะติดหมวกนะ ดำวาง ไม่มีอะไรนะครับ ฟับ ไหนลองตกเมืองหน่อยดิ ฟับอ้าวขังคุกนะ ขังคุกปาดาบไหม ปาดาบคูก่อนคูก่อน <laughs> ถ้าเราเห็นท่าไม่ดีเราค่อยจบวิกไง เมื่อกี้ไม่คว้างโซ่ตวนนะ ไม่คว้างโซ่ตวนเลย กับดักมากับดักวางนะครับกับดักวางกับเมือง ฟับ โซ่ตวนไม่ออกนะ โซ่ตวนไม่ออก ที่จริงจบวิกได้นะแต่ว่าผมยังไม่จบนะผมเนี่ย จะล้มเขาด้วยโซ่ตวน ยังไงอ้าวล็อกขานี่ล็อกขาแล้วก็บังคับย้ายนะครับบังคับย้ายมา หาเราเพื่อนมามับทีนึง ดำวาง มับ ตัด recharge ไหมเนี่ยตัด recharge นะโอ้ยหมวกหมดเลย ตัดการ์ดด้วยไหม อ๋อไม่ใช้การ์ดนะทุกคนโอ้โหเล่นกับนิกกี้นี่เอาเรื่องเลยนะ มา เจอกับ เทพีไนกี้นะ
จะได้เล่น
costume ได้ไหม
ได้เล่นเป็นคนแรก
costume ด้วยใส่หมวกระเบิดมาโอ้โหยังโหดเลยทุกคน เขาเป็นเวอร์ชั่น origin นะอะ <laughs> ไม่ปาดาบ ไม่จริงโอ้ไม่ปาดาบทุกคน ไม่ปาดาบก็ตายดิอย่างเงี้ย ปาดาบปะเนี่ย เอ้าไม่ปาเหมือนกันเว้ย
12
ฮะ <laughs> ไม่ปาเหมือนกัน ก่อไฟฟ้าออกนะ
12
งานจะเข้าแล้วถ้าเกิดถูกกับค้างคู่นี่แย่เลยเนี่ย นั่นไงโอ้โห หลุมดำวางนะ ถอยก้าวไป ไม่วาร์ปนะ เข้าไปแล้ว เอ้า <laughs> ไม่ได้ปาดาบนะเดี๋ยวเราจะถอย10ได้ไหม10ได้ไหม
12
ไม่ได้ถอย12โอ้โห
ฉันแล้ว
ฮะไม่เดินหน้าถอยหลังอีกก่อลอยฟ้าโอ้โหทุกคน โดนเกมแกงแล้ว เบิ้ลได้นะเบิ้ลได้ สร้างไปมุมไปที่พิเศษหน่อย ไม่มีอะไร หลุมดำวาง มับ เพิ่งมา <laughs> เดี๋ยวนะ เพิ่งมานะไอ้เกาะลอยฟ้าหลุมดำเนี่ย เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ ถ้าเกิดเราฟับเราจะไปลงเกาะไงจะไปลุ้นขังคุกด้วย ไปแดงฉัน ยังไงขังคุกไหมขังคุกอ้าวขังคุกเขาก็ ไม่ได้นี่นะ ไม่ได้ปาดาบนะครับ
12
ไม่ได้ปาดาบ แต่ว่าเราก็น่าจะโดนขังคุกก็ไปทีนึงโอ้โห ช้อนหลุมดำช้อน เมื่อกี้โซ่ตวนไม่ออกนะเสียดายโซ่ตวนไม่ออกนะ ถอย11ไป ไม่วาร์ปนะครับไม่วาร์ป ยังไงเนี่ย อ้าวไม่มีอะไรอ้าวงั้นแหละ 33M ใช้ โดนตัดการไปนึง มาเดินหน้าถอยหลัง โอกาสเรามาแล้ว แทบมีใครปาดาบเลย ใบแดงของฉัน ยังไงฟับ โซตวนมาไหมนี่โซตวนมานะครับโซตวนมา พายุหมุนฟับเหมือนเขาจะมีเอฟเฟกต์ปกป้องไหมไม่มีนะไม่มีหลุมดำวาง ขังคุกกันหน่อย <laughs> ทีเขาขังอย่างดีแหมทีเราไม่ขังเลยนะ ใบแดงของฉันยังไงขังคุกมับ ล็อกขาทุกคนล็อกขา จากนั้นเราก็จะพาทัวร์นะ มาทัวร์เมืองพี่หน่อยมาล่ะดำวาง มาทัวร์กันไหม มับทีนึง กับดักวาง หลุมดำวาง โชว์ตัด recharge ไหม เอฟเฟกต์อะไรออกไหมตัด recharge นะครับตัด recharge โดนล็อกขาด้วยนะ เสียดายไม่โดนเอฟเฟกต์แสงจันทร์ของผมนะถ้าโดนเอฟเฟกต์แสงจันทร์ของผมเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ มับ ไปแดงฉัน ยังไง ขางคุก แล้วก็พายุหมุนนะ พายุหมุนอยู่บนฟากฟ้าถ้าเกิดเขาไม่ติดเอฟเฟกต์แสงจันทร์จะทำไงดี ผมมาหลุมดำวาง ผมไม่นี่นะผมไม่บังคับย้ายเขานะเดี๋ยวถ้าเกิดเขาปาดาบมันจะวุ่นวายไง ปั๊บ ถ้าเกิดเขาปาดาบก็จะล้างเอฟเฟกต์ได้เนาะ ยังไม่ปลอดภัยเนี่ยผมเนี่ย <laughs> เบิ้ลสี่ไป โดนล็อกขาอยู่โดนล็อกขาอยู่ก็จะ warp ไม่ได้นะครับ โดนล็อกขาอยู่ก็จะ warp ไม่ได้ ถอย12ไป warp ไม่ได้นะ warp ไม่ได้โดนล็อกขาอยู่ เหมือนเกาะลอยฟ้าจะออกนะแต่ว่า warp ไม่ได้นะ เสียหายเลยนะ <laughs> ถอย11สวยงามโดนล็อกขาโดนล็อกขาสร้างเมืองใช่ไหมมาทีนี้แหละ โอกาสมาแล้ว ไม่นะ ป่าดาบนะครับป่าดาบระเบิดลงแต่เหมือนจะถูกกันปะ ตกไป มับ โดนเอฟเฟกต์แล้วไหมนี่แน่ตัด recharge เข้าไปอีก สบายสบายเมืองเราไม่แพงนะ แต่ก็เดี๋ยวจะเริ่มแพงแล้วยังไง กลางคุกโซตวนมาไหมเนี่ย โซตวนมาไหมจ้ากับดักวางกับดักวาง หลุมดำวาง ป่าดาบ ฟับ เมืองนี้แพงไง โชะก็ไปติดเอฟเฟกต์ก็ไป ว้าวุ่นเลยทีนี้ยัง เบิ้ลได้ไหมเอ้าไม่เบิ้ลเฉย เมื <laughs> องไม่แพงไอ้ล็อกมงกุฎไม่ค่อยติดนะ ขังคุกมับขังคุกไปทีนึง กับดักวางไปมุมไปที่พิเศษ ไปมุมไปที่พิเศษเอาดีไหม เอาเลยเนาะ ปาดาบปั๊บ หัวเขาไม่ล้มไง บัตรรีชาร์จ ตัดการไหมตัดการไปหนึ่งยอมไหมเนี่ยยอม อุ้ยใช้ได้เลยทุกคน <laughs> โอ้ไปแลกมาได้กันนะ buff skill พายุทราย3วันนะครับ แจ๋วเลยแจ๋วเลย <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย